การเจริญสมถะและวิปัสสนาอย่างง่ายๆในชีวิตประจำวัน พระนิพนธ์ ในสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก วัดบวรนิเวศวิหาร ธรรมทานนี้ น้อมถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในวันสงกรานต์ วันอาทิตย์ที่ 13 ถึงวันอังคารที่ 15 เมษายน พุทธศักราช 2551 เพื่อให้มีอานิสงส์ดำรงในพระพุทธศาสนา ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระมหาสมณโคดม ให้สถิตมั่นคงดำรงยั่งยืน ในความเป็นศาสนาประจำชาติไทย และแผ่ขยายไปยังมวลมนุษย์ทั้งหลายในสากลโลก ให้ได้รับความสุข สงบสว่างเข้าถึงมรรคผลนิพพาน ในชาติปัจจุบันในพุทธทันดรนี้ด้วยเทอญ การเจริญสมถะและวิปัสสนาอย่างง่ายๆในชีวิตประจำวัน ต่อไปนี้เป็นการเจริญสมถะและวิปัสสนาอย่างง่ายๆในชีวิตประจำวันซึ่งควรจะได้ทำบ่อยๆทำให้เนืองๆทำให้มากๆทำจนจิตเป็นอารมณ์แนบแน่น ไม่ว่าจะอยู่ในอริยบถใด คือไม่ว่าจะยืนเดินนั่งหรือนอน ก็คิดและใคร่ครวญถึงความเป็นจริงสี่ประการดังต่อไปนี้ ซึ่งหากทำแล้วพระพุทธองค์ทรงตรัสว่า จิตของผู้นั้นไม่ห่างจากวิปัสสนา และเป็นผู้ไม่ห่างจากมรรคผลนิพพานคือ ประการที่หนึ่ง มีจิตใคร่ครวญถึง มรณสติกรรมฐาน หรือมรณานุสติกรรมฐาน ซึ่งก็คือ การใคร่ครวญถึงความตายเป็นอารมณ์ อันความมรณะนั้น เป็นธรรมอันยิ่งใหญ่ ที่ไม่มีใครสามารถจะเอาชนะได้ แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งทรงบรรลุ ถึงพระธรรมอันยิ่งใหญ่ที่ไม่ตาย แต่ก็ยังต้องทอดทิ้งพระวรากายสรีระร่างกายไว้ในโลก การระลึกนึกถึงความตาย ซึ่งจะเป็นการเตือนสติให้ตื่น รีบภาคเพียร ชำระจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ ก่อนที่ความตายจะมาถึง พระพุทธองค์ทรงตรัสสรรเสริญมรณสติว่า มรณสติ หมายถึงการระลึกนึกถึงความตาย อันบุคคลทำให้มาก ย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ยังลงสู่พระนิพพานเป็นที่สุด อันมรณสติกรรมฐานนั้น แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันตเจ้าทั้งหลาย ซึ่งแม้นจะได้บรรลุมรรคผลแล้วก็ยังไม่ยอมละ เพราะยังทรงอารมณ์มรณสตินี้ ควบคู่ไปกับวิปัสสนา เพื่อความอยู่เป็นสุข ซึ่งพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้กับพระอานนท์ว่า ตถาคตนึกถึงความตายอยู่ทุกลมหายใจและเข้าออก มรณสติกรรมฐานนั้น โดยปกติเป็นกรรมฐานของผู้ที่มีพุทธจิตจริต คือคนที่ฉลาด การใคร่ครวญถึงความตายเป็นอารมณ์ ก็คือการพิจารณาถึงความเป็นจริงที่ว่า ไม่ว่าคนและสัตว์ทั้งหลาย เมื่อมีเกิดขึ้นแล้ว ย่อมเจริญวัยเป็นหนุ่มสาว เฒ่าแก่ แล้วก็ตายไปในที่สุด ไม่อาจสามารถที่จะล่วงพ้นไปได้ ไม่ว่าจะเป็นคนยากดีมีจน เด็กหนุ่มสาว เฒ่าแก่ สูงต่ำ และเหลื่อมล้ำกันด้วยฐานันดรศักดิ์อย่างใด ในที่สุดก็ทันกันและเสมอกันด้วยความตาย ผู้ที่คิดถึงความตายนั้นเป็นผู้ที่ไม่ประมาทในชีวิต ไม่มัวเมาในชีวิต เพราะเมื่อคิดถึงแล้ว ย่อมเร่ง กระทำความดีและกุศลบุญ เกรงกลัวต่อบาปกรรมที่จะติดตามไปในภพหน้าชาติหน้า ผู้ที่ประมาทมัวเมาต่อทรัพย์สมบัติ ยศศักดิ์ และตำแหน่งหน้าที่การงาน เป็นผู้ที่หลง เหมือนกับคนที่หูหนวกและตาบอด ซึ่งโบราณกล่าวตำหนิไว้ว่า หลงลำเนาป่าเขา กูหาพอได้ยิน หลงยศอำนาจ ย่อมหูหนวกและตาบอด และกล่าวไว้อีกว่า หลงยศลืมตาย หลงกายลืมแก่ และความจริงก็มีเห็นอยู่ทุกวันนี้ ที่บางท่านใกล้จะเข้าโลงอยู่แล้ว ก็ยังหลงและมัวเมาในอำนาจ วาสนา ตำแหน่งหน้าที่ จนลืมไปว่าอีกไม่นาน ตนก็จะต้องทิ้ง ต้องจากสิ่งเหล่านี้ไป และเมื่อได้พรากจากไปแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตนได้หลงมัวเมา เฝ้าแสวงหาหวงแหนเกาะแน่นอยู่นั้น ก็จะต้องล่มสลาย หายไปพร้อมกับความตายของตนและสูญเปล่า ไม่ได้ตามติดกับตนไปด้วยเลย แล้วไม่นานผู้คนที่อยู่เบื้องหลัง ก็ลืมเลือนตนไปเสียสิ้น ดูเหมือนกับวันเวลาทั้งหลายที่ตนได้ต่อสู้มาเหนื่อยยาก ขวนขวายจนได้สิ่งดังกล่าวมานั้น จะต้องโมฆะและสูญเปล่าไปโดยหาสาระประโยชน์อันใดมิได้เลย มรณสติกรรมฐานนั้น เมื่อพิจารณาไปนานๆจิตจะค่อยๆสงบ ระงับจากนิวรณ์ทั้ง5ประการ จนที่สุดก็เข้าถึงอุปารสมาธิ ซึ่งความจริงกรรมฐานกองนี้เป็นเพียงสมถภาวนา แต่ก็ใกล้กับวิปัสสนา เพราะอารมณ์จิตที่ใช้นั้น เป็นการพิจารณาหาเหตุผล ในรูปธรรมและนามธรรม ซึ่งหากพลิกการพิจารณาว่า อันชีวิตของคนและสัตว์ ตลอดจนสรรพสิ่งทั้งหลาย ไม่อาจทรงตัวตั้งมั่นอยู่ได้ เมื่อมีเกิดขึ้นแล้ว ก็ย่อมมีความตายเป็นที่สุดเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาดังนี้แล้ว ก็เป็นวิปัสสนาภาวนา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อใกล้จะเสด็จดับขันธ์เข้าสู่พระปรินิพพานอีก3 เดือน ได้ทรงปลงอายุสังขารแล้วตรัสสอนพระอานนท์พร้อมกับภิกษุทั้งหลายว่า อานนท์ ตถาคตเคยบอกเธอแล้วมิใช่หรือ ว่าสัตว์จะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจไปทั้งสิ้น สัตว์จะตามปรารถนาในสังขารนี้แต่ที่ไหนเล่า การที่จะขอให้สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเป็นแล้ว ที่มีปัจจัยปรุงแต่งแล้ว และที่จะต้องมีการแตกดับเป็นธรรมดาว่าอย่าชิบหายเลยดังนี้ ย่อมไม่อยู่ในฐานะที่จะมีได้เป็นได้การปรินิพพานของเราตถาคต จักมีในการไม่นานเลย ถัดจากนี้ไปอีก3 เดือนเราจะนิพพาน สัตว์ทั้งปวง ทั้งที่เป็นคนหนุ่มคนแก่ คนที่เป็นคนพาลและบัณฑิต ทั้งที่มีมั่งมีและยากจน ล้วนแต่มีความตายเป็นเบื้องหน้า เปรียบเสมือนภาชนะดินที่ช่างหม้อได้ปั้นแล้ว ทั้งเล็กและใหญ่ ทั้งที่สุกและที่ยังดิบ ล้วนแต่มีการแตกดับทำลายไปในที่สุดฉันใด ชีวิตแห่งสัตว์ทั้งหลาย ก็ล้วนแต่มีความตายเป็นเบื้องหน้าฉันนั้น วัยของเราแก่ง่อมแล้ว ชีวิตของเราริบหรี่แล้ว เราจักต้องละพวกเธอไป ที่พึ่งของตัวเอง เราได้ทำแล้ว ภิกษุทั้งหลาย เธอจงเป็นผู้ไม่ประมาท มีสติ มีศีล มีความดำริอันตั้งไว้ด้วยความดี ตามรักษาซึ่งจิตของตนเถิด ในธรรมวินัยนี้ ภิกษุใดเป็นผู้ไม่ประมาท ก็สามารถที่จะถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ และในวันมหาปรินิพพานพระพุทธได้ทรงตรัสปัจฉิมโอวาท ที่เรียกกันว่าอัปปมาทธรรม ทั้งสอนพระสาวกเป็นครั้งสุดท้าย จนดูเหมือนว่า พระธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์ ที่ทรงสั่งสอนมานานถึง 45 พรรษา ได้มาประมวลประชุมรวมกัน ในปัจฉิมโอวาทนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้ตถาคตขอเตือนท่านทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลาย มีความเสื่อมเป็นธรรมดา พวกเธอจงยังประโยชน์ตน และประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด ท่านทั้งหลาย วันนี้ได้นำข้อคิด และ ข้อธรรม จากสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ให้ท่านทั้งหลายได้รับฟัง ไว้ติดตามในโอกาสหน้าครับ ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัย และอานิสงส์แห่งธรรมทานในครั้งนี้ จงเป็นพลวะปัจจัย ให้ผู้ร่วมจัดพิมพ์ ท่านผู้ฟังท่านผู้อ่านทุกท่าน จงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย
සරණං
ประสบสุขสมหวัง ในปรารถนาอันเป็นกุศลทั้งปวง มีตนเป็นที่พึ่ง ยังประโยชน์ตนและท่านทั้งหลายให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบัน โดยเร็วพลันเทอญ
සංඝං සරණං ගච්ඡාමි. ඔබරාගී මන කැළඹේ.